สวัสดีครับ สวัสดีช่องบอลกูกูนะครับ ตอนนี้ก็ เอารถไปเฮ็ดฝามาเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วครับเนี่ย หลังจากจอดไปอาทิตย์กว่า นี่เอาคันไปขับแทน รถสแปร์นะครับ นี่ให้น้องบอลเขาใส่ยางให้ ครับ เดี๋ยวลองมาเบิ่งว่า เฮ็ดฝาสูบมาแล้วความร้อนมันสิหายบ่ เอามาเบิ่งกัน ครับผม เนี่ย เดี๋ยวสิเอามื้ออื่น เดี๋ยวสิไปแล่นลากตู้แล่นป่าเบิ่งมันสิความร้อนสิขึ้นบ่ โอ้แล่นป่าบ่ขึ้นดอกมันแล่นไกล ต้องแล่นไต่เลย โอเค ครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลย ว่ามื้ออื่น มันสิขึ้นบ่ครับผม ตอนนี้ก็ ลองมาแล่นเบิ่งครับเที่ยวแรกมันสิเป็นจังได แล่นป่าเบิ่งใกล้ๆก่อนเที่ยวนึง แต่ตอนนี้ไฟลูปเครื่องโชว์อยู่สตาร์ทบ่โชว์เดี๋ยวดับๆติดๆอยู่นี่มันเป็นน้ำหยังบุ ช่างเขาบอกว่าบ่เป็นหยังบัดพอออกจากช่างมาบ่ติดบัดนี้โอ้ เซ็นเซอร์ตัวใดบุอ่ะรอเบิ่งพี่น้องมา แบบคันที่ผมขับรอคันนี้ซ่อมมา บัดที่ไปเติมก๊าซเต็มบัดนี้ไฟลูปเครื่องหายบ่ขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่งครับผม เดินทางออกจากร้านแล้ว ไปขึ้นทา 11B นะครับซับซีไทย ฝาซีแพ็ค หรือคิงฟิชเชอร์นั่นเองครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งว่าความร้อนมันสิปกติบ่บางนึง เขาลืมปิดฝาหม้อน้ำบ่แน่น น้ำหายไปครึ่งขวดผมเติมเขาอีกแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิปกติบ่ความร้อนนั่นหายแล้ว นี่ขึ้นอีกแล้ว ปลั๊กหลวมบ่วะ แต่รถหันแล่นอยู่เด้ ครับผม เดี๋ยวไปชมตอนรถหนักกันเลยครับ ใส่ปลายแล้วมันสิแล่นเป็นจังไดตอนนี้ก็ ใส่ของเรียบร้อยแล้วครับอยู่ท่า 11B นะครับ เนี่ยนะมาเบิ่ง ว่าความร้อนมันสิปกติบ่หลังจาก ไปเฮ็ดปาดฝามาไหม ปาดฝาโกงเช็คระบบน้ำเบิ่งว่ามันสิหายบ่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้ปกติอยู่ เนี่ย ครับเดี๋ยวเรียนไปสักพักมันสิเป็นแบบใด อากาศร้อนๆจังซี่ สิผ่านบ่ขึ้นคือเก่าบ่ ครับผม เดินทางกันเลย เนี่ยเรือ 2-3 ลำนะครับ เรือบรรจุสินค้า ลงมารับสินค้ากับเรือมาส่งแน่ โอ้รถก็หลายหัวยาว หกล้อ มา พี่น้องเดี๋ยวชม ตอนขึ้นทางด่วนเลยตอนแล่นยาวๆเลย ตอนนี้มันบ่ขึ้นดอกตอนนี้ ครับผม หลังจากที่ขี่มาได้สักพักนะครับ เนี่ยตอนนี้ยังปกติอยู่ มาเบิ่งขึ้นเนินนี่ ถ้าขึ้นเนินนี่ได้แล้วบ่ฮ้อนก็ แสดงว่าปกติแล้ว เพราะว่าปกติตอนก่อนมันสิเป็นนี่ขึ้น เนินน้อยๆมันก็ขึ้นนะครับ นี่ปกติอยู่ ปกติเนี่ย ต้องล่องไกลดอกเมื่อก่อนขี่ค่อยๆก็ขึ้น ที่ว่าความร้อนมันขึ้นนะเมื่อก่อน หลังจากไป เปิดฝา ปาดฝาสูบไหมนะครับ ส่งโลกกึ่งปาดฝาสูบไหม ก็ล่องน้ำ เพราะว่า ฝาสูบมันโกง เฮ็ดให้น้ำมันดัน ความร้อนมันเลยขึ้นนะครับ ครับผม เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันเลย สายดัน เนี่ย ผมสิ เบิ่งก่อนโอ้ยแล่น 2,000 รอบนี่ขึ้นบ่ฮอด 2,000 รอบขึ้นเลย นี่แหละไฟลูกเครื่องได้ขึ้นเดี๋ยวติดอยู่นี่จะเป็นหยัง ล้วนแล้วรถ ครับผม เบิ่งขึ้น 2,000 รอบปกตินะครับ ฮอดปกติ แต่มันสิแรงส่ำเก่าบ่แรงมันบ่แล่นบ่ค่อยดีคือเก่าตอนเก่า นะครับ เหยียบบ่พุ่งปานใด แต่ก็พอแล่นได้อยู่ ว่าแต่ความร้อนมันบ่ขึ้นก็พอแล้วครับ ตอนนี้ยังปกติอยู่ นะบ่ได้แล่นไกลเด้พี่น้องนี่ตอนนี้อยู่เทิงทางด่วนกาญจนานะครับ ถือว่าปกติ ปกติแต่ไฟลูกเครื่อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เบิ่งไว้เป็นความรู้นะครับถ้าผู้มีความรู้กดถูกใจกด Subscribe ให้นำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ